สวัสดีครับอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอห์นประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้า หก และพระธรรมเอเฟซัสบทที่ หนึ่ง ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม อิสยาห์บทที่ ห้า บทเพลงสวนองุ่นพันเลวขอให้ข้าพเจ้าร้องเพลงเพื่อสหายรักของข้าพเจ้าเป็นเพลงของสหายรักของข้าพเจ้าเกี่ยวกับสวนองุ่นของท่านสหายรักของข้าพเจ้ามีสวนองุ่นแปลงหนึ่งอยู่บนเนินเขาอันอุดมยิ่งท่านขุดแล้วเก็บก้อนหินออกหมดและปลูกเถาองุ่นไว้อย่างดีไว้ท่านสร้างหอเฝ้าอยู่ท่ามกลางและสกัดบ่อย่ำองุ่นไว้ในสวนนั้นด้วยท่านคาดหวังว่ามันจะเกิดผลองุ่นหวานแต่มันกลับเกิดผลเปรี้ยวบัดนี้ชาวเยรูซาเล็มและคนยูดาห์เอ๋ยจงตัดสินระหว่างเรากับสวนองุ่นของเรามีอะไรที่จะทำให้ได้อีกเพื่อสวนองุ่นของเราซึ่งเรายังไม่ได้ทำเมื่อเราคาดหวังว่ามันจะเกิดผลองุ่นหวานทำไมจึงเกิดผลองุ่นเปรี้ยวบัดนี้เราจะบอกเจ้าทั้งหลายว่าเราจะทำอะไรกับสวนองุ่นของเราเราจะรื้อรั้วกั้นของมันออกและมันก็จะถูกทำลายเราจะพังกำแพงของมันลงแล้วมันก็จะถูกเหยียบย่ำเราจะทำให้มันเป็นที่ร้างจะไม่มีใครลิดแขนงหรือพรวนดินน้ำย่อยน้ำใหญ่ก็จะงอกขึ้นเราจะบัญชาเมฆไม่ให้โปรยฝนรดมันเพราะว่าสวนองุ่นของพระยาเวห์จอมทัพคือวงวานอิสราเอลและคนยูดาห์เป็นต้นไม้ที่พระองค์ทรงชื่นชอบและพระองค์ทรงคาดหวังว่าความยุติธรรมแต่ดูสิมีการนองเลือดทรงคาดหวังความชอบธรรมแต่ดูสิมีเสียงร้องให้ช่วยประณามความยุติธรรมในสังคมวิบัติแก่พวกที่เสริมบ้านด้วยบ้านและเพิ่มนาด้วยนาจนไม่มีเหลือให้คนอื่นอีกแล้วและพวกเจ้าอยู่เพียงลำพังบนแผ่นดินนั้นพระยาเวห์จอมทัพทรงกล่าวกับข้าพเจ้าว่าแน่ทีเดียวบ้านหลายหลังจะต้องร้างเปล่าบ้านใหญ่และบ้านงามจะไม่มีคนอาศัยเพราะว่าสวนองุ่นยี่สิบห้าไร่จะได้น้ำองุ่นเพียงแปดลิตรและเมล็ดพืช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตรจะได้ผลผลิตเพียงสิบแปดลิตรวิบัติแก่พวกที่ลุกขึ้นแต่เช้ามืดเพื่อวิ่งหาเมรัยและพวกที่อยู่จนดึกดื่นแล้วเหล้าองุ่นทำให้เขาเมาหยำเปงานเลี้ยงของเขามีพิณเขาคู่และพิณใหญ่รำมนาขลุ่ยและเหล้าองุ่นแต่พวกเขาไม่ได้สนใจพระราชกิจของพระยาเวห์หรือพิจารณาพระพระหัตถกิจของพระองค์ฉะนั้นชนชาติของเราจึงตกเป็นเชลยเพราะขาดความรู้คนสูงศักดิ์ของเขาเป็นคนหิวโหยและมวลชนของเขาก็แห้งผากเพราะความกระหายฉะนั้นแดนคนตายก็ขยายคอของมันออกและอ้าปากกว้างอย่างไม่จำกัดและพวกเจ้านายของเยรูซาเล็มและมวลชนของเมืองนั้นก็ลงไปพร้อมกับเสียงอึกทึกและความรื่นเริงที่อยู่ในนั้นมนุษย์ก็ถูกลดต่ำลง และคนก็ต่ำต้อยลงและในตาของผู้พยองก็ต่ำต้อยลงแต่พระยาเวห์จอมทัพได้รับการ เทิดทูนไว้โดยความยุติธรรมและพระเจ้าองค์บริสุทธิ์ทรงสำแดงความบริสุทธิ์โดยความชอบธรรมแล้วลูกแกะจะหากินเหมือนเป็นลานหญ้าของพวกมันคนต่างด้าวจะหากินอยู่ในที่ปรักหักพังของคนร่ำรวยวิบัติแก่ผู้ที่ลากความผิดด้วยสายเชือกของความเท็จและลากความบาปเหมือนกับใช้เชือกโยงเกวียนคือผู้ที่กล่าวว่าให้พระองค์รีบเร่งให้พระองค์เร่งงานของพระองค์เพื่อเราจะได้เห็นให้แผนงานขององค์ผู้บริสุทธิ์ของอิสราเอลสำเร็จโดยเร็วเพื่อเราจะได้รู้วิบัติแก่ผู้ที่เรียกความชั่วว่าความดีและเรียกความดีว่าความชั่วผู้ที่ถือความมืดคือความสว่างและความสว่างคือความมืดผู้ที่ถือความขมคือความหวานและความหวานคือความขมวิบัติแก่พวกคนที่ฉลาดในสายตาของตัวเองและเฉียบแหลมในสายตาของตนวิบัติแก่พวกที่เป็นวีรบุรุษในการดื่มเหล้าองุ่นและคนแกล้วกล้าในการผสมเมรัยพวกที่ตัดสินคนชั่วให้พ้นผิดเพราะสินบนและเอาความเป็นธรรมไปจากผู้ชอบธรรมดังนั้นเปลวไฟเผาผลาญตอข้าวเช่นไรและหญ้าแห้งยุบลงในเปลวเพลิงเช่นไรรากของพวกเขาก็เป็นเหมือนความเปื่อยเน่าและความเบ่งบานของพวกเขาฟุ้งกระจายไปเหมือนผงคลีเช่นนั้นเพราะเขาทั้งหลายได้ละทิ้งธรรมบัญญัติของพระยาเวห์จอมทัพและดูหมิ่นพระวจนะขององค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเหตุฉะนั้นพระพิโรธของพระยาเวห์จึงพุ่งขึ้นต่อชนชาติของพระองค์และพระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออกต่อต้านเขาและโจมตีเขาและภูเขาทั้งหลายก็สั่นสะเทือนและซากศพของพวกเขาก็เหมือนกองขยะอยู่กลางถนนถึงกระนั้นพระพิโรธของพระองค์ก็ไม่ส่างซาและพระหัตถ์ของพระองค์ก็ยังเหยียดออกอยู่พระองค์จะทรงให้สัญญาณแก่ประชาชาติที่อยู่ไกลและผิวพระโอษฐ์เรียกเขามาจากที่สุดปลายแผ่นดินโลกและนี่แน่เขาจะออกมาอย่างเร็วและรีบเร่งไม่มีใครในพวกเขาอ่อนเปลี้ยและไม่มีใครสะดุดล้มไม่มีใครง่วงเหงาหรือนอนหลับไม่มีใครไม่มีสายคาดเอวสักเส้นหลุดไปไม่มีสายรัดรองเท้าสักสายขาดไปลูกธนูทั้งหมดของเขาล้วนแหลมคมคันธนูทั้งสิ้นของพวกเขาก็โก่งไว้กีบม้าทั้งหลายของเขาเหมือนหินเหล็กไฟและล้อรถของเขาเหมือนพายุหมุนเสียงคำรามของเขาเหมือนสิงโตเขาคำรามดั่งสิงโตหนุ่มทั้งหลายเขาคำรนขณะตะครุบเหยื่อและเขาขนไปโดยไม่มีใครช่วยกู้ได้ในวันนั้นเขาจะคำรนเหนือเหยื่อนั้นเหมือนดังเสียงคะนองของทะเลและถ้าใครมองไปยังแผ่นดินดูสิมีความมืดและความทุกข์ใจแม้ความสว่างก็ถูกเมฆบดบังเสียอิสยาห์บทที่หกนิมิตที่พระเจ้าทรงปรากฏในพระวิหารในปีที่กษัตริย์อุสยาห์สิ้นพระชนม์ข้าพเจ้าเห็นองค์เจ้านายประทับบนพระที่นั่งอันสูงส่งและรับการเทิดทูนและชายฉลองพระองค์ของพระองค์เต็มพระวิหารเหนือพระองค์มีพวกเสราฟิมยืนอยู่แต่ละองค์มีปีกหกปีกใช้สองปีกปิดหน้าใช้สองปีกปิดเท้าและใช้สองปีกบินไปต่างก็ร้องต่อกันและกันว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระยาเวห์จอมทัพแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มด้วยพระสิริของพระองค์และฐานของธรณีประตูทั้งหลายก็สั่นไหว เนื่องด้วยเสียงของผู้ร้องและพระนิเวศก็เต็มไปด้วยควันข้าพเจ้ากล่าวว่าวิบัติแก่ข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าจะพินาศแล้วเพราะข้าพเจ้าเป็นคนมีริมฝีปากไม่สะอาดและข้าพเจ้าอยู่ท่ามกลางชนชาติที่ริมฝีปากไม่สะอาดแต่ดวงตาข้าพเจ้าได้เห็นกษัตริย์คือพระยาเวห์จอมทัพแล้วองค์หนึ่งในพวกเสราฟิมบินมาหาข้าพเจ้าในมือมีถ่านเพลิงซึ่งท่านเอาคีมคีบมาจากแท่นบูชาและท่านแตะต้องปากข้าพเจ้าพูดว่านี่แน่สิ่งนี้ได้แตะต้องริมฝีปากของเจ้าแล้วความผิดของเจ้าก็จะถูกขจัดและบาปของเจ้าก็ได้รับการลบล้างและข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงขององค์เจ้านายตรัสว่าเราจะใช้ผู้ใดไปและผู้ใดจะไปแทนพวกเราข้าพเจ้าทูลว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ขอทรงใช้ข้าพระองค์เถิดและพระองค์ตรัสว่าไปเถอะและกล่าวแก่ชนชาตินี้ว่าฟังแล้วฟังอีกแต่อย่าเข้าใจดูแล้วดูอีกแต่อย่ามองเห็นจงทำให้ใจของชนชาตินี้มืดทึบและทำให้หูของเขาตึงและทำให้ตาของเขาบอดมิฉะนั้นเขาจะเห็นด้วยตาของเขาได้ยินด้วยหูของเขาและเข้าใจด้วยใจของเขาแล้วหันกลับมาและได้รับการรักษาให้หายและข้าพเจ้าว่าข้าแต่องค์เจ้านายนานเท่าไหร่และพระองค์ตรัสว่าจนกว่าเมืองทั้งหลายถูกทิ้งร้างไม่มีผู้อยู่อาศัยและบ้านเรือนไม่มีคนแผ่นดินก็ร้างเปล่าอย่างสิ้นเชิงและพระยาเวห์ทรงกวาดคนออกไปไกลและที่ที่ถูกทิ้งร้างท่ามกลางแผ่นดินนั้นมีมากมายและแม้ว่ายังมีเหลืออยู่ในนั้นสักหนึ่งในสิบก็จะถูกก็จะต้องถูกไฟเผาอีกเหมือนต้นสนหรือต้นโอ๊กซึ่งเหลืออยู่แต่ตอเมื่อถูกโค่นตอของมันคือเมล็ดพันธุ์บริสุทธิ์พันธสัญญาใหม่เอเฟซัสบทที่หนึ่งการทักทายของเปาโลข้าพเจ้าเปาโลอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าเรียนบรรดาผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่ในเมืองเอเฟซัสซึ่งเป็นผู้ภักดีในพระเยซูคริสต์ขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าจงมีแก่ท่านทั้งหลายเถิดพระพรฝ่ายวิญญาณสรรเสริญพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเพราะเราอยู่ในพระคริสต์พระองค์จึงให้พระพรฝ่ายวิญญาณทุกอย่างในอาณาเขตแห่งสวรรค์แก่เราด้วยว่าโดยพระคริสต์พระองค์ได้เลือกเราตั้งแต่ก่อนสร้างโลกให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายตาของพระองค์ด้วยความรักพระองค์จึงได้กำหนดพวกเราไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเราจะได้รับการยกฐานะเป็นบรรดาบุตรของพระองค์โดยผ่านพระเยซูคริสต์ตามความประสงค์และความพอใจของพระองค์สรรเสริญพระเจ้าสำหรับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ซึ่งได้มอบให้แก่พวกเราโดยไม่มีข้อผูกพันผ่านพระบุตรคือผู้ที่พระองค์รัก ในพระองค์เราจึงได้รับการไถ่โดยโลหิตของพระองค์เราจึงได้รับการยกโทษบาปทั้งปวงตามพระคุณอันบริบูรณ์ของพระองค์ซึ่งมอบให้แก่เราอย่างเหลือล้นด้วยสติปัญญาและความเข้าใจอันบริบูรณ์พระเจ้าจึงโปรดให้เราทราบความลึกลับซับซ้อนของความประสงค์ของพระองค์ตามความตั้งใจอันดีของพระองค์ซึ่งได้มุ่งหมายไว้ในพระคริสต์และเมื่อถึงเวลาอันควรพระเจ้าจะโปรดให้ทุกสิ่งในสวรรค์และโลกมาสยบอยู่ภายใต้การปกครองของพระคริสต์ในพระคริสต์พระเจ้าได้เลือกเรา ให้เป็นคนของพระองค์ได้กำหนดเราไว้ล่วงหน้าตามความประสงค์ของพระองค์และให้ทุกสิ่งที่เป็นไปตามความตั้งใจของพระองค์เพื่อว่าเราที่เป็นพวกแรกได้หวังใจในพระคริสต์และจะได้สรรเสริญพระบารมีของพระองค์และท่านทั้งหลายมีความผูกพันในพระคริสต์ด้วยเมื่อท่านได้ยินคำกล่าวแห่งความจริงคือข่าวประเสริฐแห่งความรอดพ้นของท่าน เมื่อท่านเชื่อท่านจึงได้รับการประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สัญญาไว้พระวิญญาณเป็นหลักประกันว่าเราจะได้รับมรดกจนถึงวันที่คนของพระเจ้าได้รับการไถ่สรรเสริญพระบารมีของพระองค์เปาโลอธิษฐานฉะนั้นเมื่อข้าพเจ้าได้ยินถึงความเชื่อที่ท่านมีในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าและความรักที่ท่านมีต่อผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้าทุกคนข้าพเจ้าจึงไม่อาจหยุดกล่าวขอบคุณพระเจ้าสำหรับท่านและข้าพเจ้าระลึกถึงท่านในเวลาอธิษฐานข้าพเจ้าอธิษฐานขออยู่เสมอว่าพระเจ้าแห่งพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราคือพระบิดาผู้เปี่ยมด้วยพระสง่าราศีจะโปรดมอบพระวิญญาณแห่งสติปัญญาแก่ และการเผยความเพื่อว่าท่านจะได้รู้จักพระองค์ดียิ่งขึ้นข้าพเจ้าอธิษฐานว่าใจของท่านจะประจักษ์ชัดแจ้งเพื่อท่านจะได้ทราบว่าความหวังที่พระเจ้าเรียกท่านมานั้นคืออะไรมรดกที่บรรดาผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้ารับนั้นมีสง่าราศีและบริบูรณ์เพียงไร และอะไรคือฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่เกินที่จะเปรียบได้ซึ่งมีสำหรับพวกเราที่เชื่อฤทธานุภาพนี้เป็นพละกำลังที่ดำเนินไปด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ซึ่งพระเจ้าได้กระทำในพระคริสต์เมื่อให้พระองค์ฟื้นคืนชีวิตจากความตายและให้นั่งอยู่ณเบื้องขวาของพระองค์ในอาณาเขตสวรรค์ สูงเหนือบรรดาผู้อยู่ในระดับปกครองและผู้มีสิทธิอำนาจเหนืออานุภาพและอาณาจักรทั้งปวงเหนือนามทุกนามไม่เพียงแต่ในยุคนี้เท่านั้นแต่ในยุคที่จะถึงด้วยพระเจ้าโปรดให้ทุกสิ่งอยู่ภายใต้เท้าของพระคริสต์และให้พระองค์เป็นเสมือนศีรษะซึ่งเหนือทุกสิ่งเพื่อคริสตจักรและคริสตจักรก็เป็นเสมือนกายของพระองค์และเป็นความบริบูรณ์ของพระองค์ผู้ทำให้ทุกสิ่งเต็มเปี่ยมได้ จบการอ่านประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พระเจ้าอวยพรครับ